รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 3-5 ปี รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
Amarin Tiwi.
เปาเปาผจญภัยในโลกนิทาน ตอน เทพารักษ์กับคนตัดไม้ สวัสดีครับ ผมชื่อเปาเปา เป็นเด็กผู้ชาย อายุ5 ขวบ ที่ชอบการผจญภัย โดยการผจญภัยของผมนั้น จะเข้าไปในโลกนิทาน ผ่านหนังสือนิทานที่แสนวิเศษของพี่กระต่าย ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุด ถ้าพร้อมแล้ว ไปผจญภัยกับเปาเปากันดีกว่า ลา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  สวัสดีครับ คุณลุง วันนี้หิมะตกแรง คุณลุงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
สวัสดีจ้าเปาเปา ลุงกำลังขนกองไม้เหล่านี้ไปทำฟืนผิงเตาไฟ และทำอาหารที่บ้าน เย็นนี้เปาเปามากินซุปกับไก่งวงที่บ้านลุงนะ
โอ้โห ฟังดูน่าอร่อยจังครับ ตอนเย็นเปาเปาไปหาคุณลุงนะครับ
ได้จ้า ลุงรอนะ
ลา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  ลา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  สวัสดีครับพี่กระต่ายหูยลมแรงมาก หนาวจังเลยครับ น้องเปาเปาดื่มนมอุ่นๆคลายหนาวก่อนนะจ๊ะ อร่อยและอบอุ่นขึ้นเยอะเลยครับ เมื่อสักครู่นี้เปาเปาเห็นคุณลุงขนฟืนไปก่อที่บ้าน เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องทำงานแบบนี้ ก็ดูน่าสนุกดีนะครับ พี่กระต่าย เปาเปาสนใจอยากลองไปตัดไม้ผ่าฟืนบ้างไหมล่ะ พี่ก็มีนิทานเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องว่าเทพารักษ์กับคนตัดไม้ ว้าว มีเทพารักษ์ด้วยเหรอครับ น่าสนใจจังพี่กระต่าย เปาเปาอยากจะเห็นเทพารักษ์จริงๆสักครั้งแล้ว ก่อนที่เปาเปาจะเข้าไปในโลกนิทาน ต้องสวมหมวกใบนี้ก่อนนะจ๊ะ เที่ยวให้สนุกแล้วกลับมาเล่าให้พี่ฟังด้วยนะจ๊ะ ว้าว วิวที่นี่สวยงามจังเลย แต่หูย ลมแรงและหิมะก็ตกหนักมากเลย เอ๊ะ ตรงนั้นมีกระท่อมอยู่ด้วยนี่นา ดีจัง เดี๋ยวเราเดินไปตรงนั้นดีกว่า ลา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 
ฮึบ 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 อีกนิดเดียวพ่อก็เสร็จแล้วนะแม่
จ้าจ้าพ่อ แม่ก็เตรียมอาหารอร่อยอร่อยร้อนๆไว้รอพ่อในบ้านเรียบร้อยแล้วนะ อ่านี่พ่อดื่มนมร้อนๆคลายหนาวสักหน่อยนะ สวัสดีครับ ท่านทั้งสองอาศัยอยู่ในกระท่อมแห่งนี้หรอครับ ใช่แล้วล่ะจ้ะพ่อหนุ่ม
แล้วเธออาศัยอยู่ในป่าสนแห่งนี้ด้วยหรือ ข้าไม่คุ้นหน้าเลยนะ
ผมชื่อเปาเปาครับ เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ ยังไม่คุ้นชินกับป่าแห่งนี้เลย ผมว่าจะสร้างบ้านกระท่อมเหมือนกับพวกท่าน เพื่อจะได้เป็นที่อยู่อาศัยในป่านี้ด้วยครับ อย่างนั้นหรอกหรือพ่อหนุ่ม เธอก็มาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆพวกเราแถวนี้สิ จะได้มีเพื่อนบ้านยังไงล่ะ ระหว่างนี้ก็มาอยู่บ้านของพวกเราก่อน ค่อยๆสร้างบ้านไปเรื่อยๆก็ได้ ไม่ต้องเร่งรีบหรอกนะ ดีไหมจ๊ะพ่อ
ดีเลยดีเลย เอาตามนั้นแหละนะ มามา เธอเข้าไปในบ้านไปกินข้าวกับพวกเราก่อนนะเปาเปา
ดีจังเลยครับ ผมก็กำลังหิวข้าวเลย ขอบคุณนะครับ เอาเอานี่จ้ะข้าวต้มร้อนๆกับปลาทอดหอมๆ กินให้อร่อยเลยนะพ่อหนุ่ม ทานแล้วนะครับ
พ่อก็กินด้วยนะ อืม อืมอืมอร่อย อร่อย
หูยอร่อยมากๆเลยครับ
อืม <laughs> วันนี้หิมะตกแรงเลยนะเปาเปา
หรือ หนาวจริงๆด้วยครับ แต่ก็น่าสนุกนะอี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 ไปดีมาดีนะ ทั้งสองคน เดี๋ยวแม่จะเตรียมมื้อกลางวันรอนะจ๊ะ
จ้าจ้าแม่ แล้วพ่อจะรีบมา
ขอบคุณนะครับ คุณนา
พวกเราไปกันเถอะเปาเปา ต้นนี้แหละเปาเปา น่าจะเหมาะที่พวกเราจะเอาไปทำฟืนนะ
แย่แล้วครับคุณอา ขวานหล่นลงไปในน้ำแล้ว ริมธารกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้ เราจะงมขวานขึ้นมายังไงดีล่ะครับ คงหนาวแย่เลย
นั่นน่ะสินะเปาเปา อันตรายมากแน่ๆ แต่ข้าก็รู้มานะ ว่าตรงนี้มีเทพารักษ์พิทักษ์ผืนป่าอยู่ เดี๋ยวเราขออ้อนวอนท่านให้ช่วยพวกเราดีไหม
ดีจังเลยครับ เปาเปาอยากเห็นท่านเทพารักษ์แล้ว
นี่ชายตัดฟืน ข้าได้ยินคำอ้อนวอนของพวกเจ้า เอาละ ขวานทองเล่มนี้ใช่ของเจ้าหรือไม่
ว้าว ท่านเทพารักษ์จริงๆด้วย ตื่นเต้นจัง และขวานทองคำก็สวยงามมากๆเลย
ขวานทองคำสวยงามล้ำค่าเช่นนั้นไม่ใช่ของข้าหรอกท่าน และขวานเงินเล่มนี้ล่ะ เป็นของพวกเจ้าหรือไม่คนตัดฟืน โอ้ ขวานเงินสวยงามราคาแพงอันนั้น ก็ยังไม่ใช่ขวานของข้าหรอกครับท่าน ขวานของข้าเป็นแค่ขวานไม้ธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งเท่านั้นเอง เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้าจะให้ขวานทองเล่มใหม่นี้แก่เจ้า จงเอาไว้ใช้และเก็บรักษาดีๆล่ะ ชายตัดฟืน ขอบคุณท่านมากขอรับ
ขวานทองเล่มนี้สวยงามมากเลยครับคุณอา
ใช่แล้วละ เพราะท่านเทพารักษ์สงเคราะห์พวกเรา ดังนั้นเราควรรีบกลับบ้านกันเถอะ แม่คงจะดีใจแน่ๆเลยนะเปาเปา
จริงๆด้วยครับ เรากลับบ้านกันเถอะ <laughs> ลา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 
อีกนิดเดียวเองนะข้าจะได้กลับบ้านแล้ว โอ้ย ขวานของข้าหล่นลงไปในน้ำเสียแล้ว ข้าจะทำยังไงดี ท่านเทพารักษ์ ถ้าท่านได้ยินเสียงของข้า ได้โปรดช่วยเหลือคนแก่ยากจนหน่อยนะครับ เอานี่ขวานสองเล่มนี้ ขวานทองและขวานเงิน เล่มไหนเป็นของเจ้ากันล่ะชายแก่ โอ้ ท่าน ข้าไม่มีปัญญาที่จะซื้อขวานราคาแพงทั้งสองเล่มนั้นหรอก ข้ามีแต่ขวานเก่าๆผุๆเพียงเพื่อใช้งานได้แค่เล่มหนึ่งเท่านั้นแหละครับ ไม่เป็นไร ถือซะว่าข้าให้ขวานเล่มใหม่ ขวานเงินเล่มนี้เป็นของขวัญของเจ้า ดูแลรักษาและใช้งานอย่างเต็มที่นะชายแก่ ขอบคุณท่านมากนะครับ
นี่ท่านก็ได้ขวานเงินจากเทพารักษ์มาเหมือนกันหรอครับ
ใช่แล้วละหนุ่มน้อย ท่านช่างมีเมตตากับข้าจริงๆ ข้าก็ได้ขวานทองมาเล่มหนึ่งจากท่านเทพารักษ์เหมือนกัน ถือเป็นบุญของพวกเราแล้วนะ ต้องรักษาไว้อย่างดีเลย
ท่านอา เดี๋ยวข้าขอไปคุยกับท่านเทพารักษ์เสียหน่อย มีเรื่องอยากถาม แล้วข้าจะรีบตามกลับบ้านไปนะ ขวานทอง ขวานเงินก็มีแล้ว เหลือแต่ขวานเพชรสินะ เฮ้อ ขวานของข้าหายไปอีกแล้ว ท่านเทพารักษ์ ได้โปรดช่วยข้าอีกสักครั้งเถิดนะ
อ้าวหนุ่มน้อย ข้ามีขวานสองเล่ม อันไหนของเจ้ากันล่ะ ซ้ายหรือขวา
ไม่มีขวานของข้าเลยสักเล่ม ขวานของข้าจะเป็นด้ามเพชรสวยๆครับท่านเทพารักษ์
เจ้าแน่ใจนะ ข้าให้เจ้าคิดใหม่ดีๆอีกครั้ง
ข้าแน่ใจครับท่าน ขวานเก่าๆทั้งสองเล่มนี้ไม่ใช่ของข้าแน่นอน
นี่เจ้าหนุ่มน้อย ที่ข้าให้ขวานทองและขวานเงินแก่ชายทั้งสองไปน่ะ เพราะพวกเขามีความซื่อสัตย์ ข้าเลยตอบแทนน้ำใจพวกเขา ส่วนเจ้านั้นมีแต่ความละโมบอยากได้ ข้าก็ไม่มีขวานเล่มไหนที่จะมอบให้เจ้าหรอกนะ
ข้าขอโทษครับ ท่านเทพารักษ์ ข้าแค่อยากเห็นขวานเพชรเฉยๆ ข้าสำนึกแล้ว <laughs> เปาเปาไม่ได้ขวานสักเล่มจากเทพารักษ์เลยครับ พี่กระต่าย เหตุผลที่เปาเปาไม่ได้ขวานจากเทพารักษ์ เพราะเปาเปาพูดโกหก ส่วนชายทั้งสองคนนั้นเขาพูดตามความจริง ไม่ได้โกหก ผลตอบแทนเลยไม่เหมือนกัน เข้าใจไหมเปาเปา ตัวเราเองต้องมีความซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ผู้มีความซื่อสัตย์ย่อมได้รับผลตอบแทนที่ดี จำไว้นะเปาเปา เปาเปาเข้าใจแล้วล่ะครับ เหนื่อยจัง ขอตัวกลับบ้านก่อนนะ แล้วเราเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
Amarin Tiwi.